สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับ เราก็มาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Johnny นะครับ หรือไอ Johnny นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า perk ที่ผมจะพาทุกคนเอาไปเล่นในวันนี้นะครับ มี perk อะไรบ้างเนาะสำหรับ perk แรกนะครับก็คือเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยเนาะ Scout นะครับ perk ที่2นะครับก็คือ Battering Ram นะครับ perk สุดท้ายนะครับที่ผมจะเอาไปเล่นในวันนี้นะครับก็ชื่อว่า YN นะครับส่วนทักษะดมรอยเท้าของ Johnny นะครับผมก็จะอัพตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกนะครับผมก็จะอัพมาทางขวาเนาะเลเวลที่2ผมก็จะอัพมาตรงกลางนะครับและเลเวลที่3ผมก็จะอัพมาทางซ้ายเนาะซึ่งทักษะดมรอยเท้าของ Johnny นะครับที่ผมอัพในวันนี้นะครับก็จะเป็นการดมรอยเท้าเร็วขึ้นเนาะส่วนคุณสมบัติด้านล่างนะครับผมก็จะอัพตามนี้เลยนะครับก็คือความแข็งแกร่งนะครับผมก็จะอัพไปอยู่ที่บวก20เนาะก็จะรวมได้อยู่ที่50นะครับส่วนเก็บเลือดนะครับผมไม่ได้อัพเลยนะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือ stamina นะครับผมก็จะอัพไปบวก15เนาะก็จะรวมได้อยู่ที่45นะครับขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับพระเอกของเราในวันนี้นะครับก็คือท่า execute ใหม่ของไอ้ Johnny นะครับบอกได้เลยว่าโคตรโหดโอเคครับหากทุกคนพร้อมแล้วนะครับหากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับสำหรับท่า execute ใหม่ของไอ้ Johnny มันจะโหดขนาดไหนนะครับ เกมแรกครับกับด่าน The Mill กับไอ้ Johnny นะครับเรามาดูกันว่าเกมนี้ผมจะคิวได้กี่ตัวนะครับทุกคนเฮ้ย นึกว่าเสียงคนเปิดประตูตอนนี้เซอร์เขาเสียงดังแล้วนะ น่าจะขึ้นแล้วแหละ ดมรอยเท้าหน่อย แถวนี้ไม่มีนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าแบตเตอรี่กันสำหรับทีมของเรานะครับก็จะมีแฮนแล้วก็ Leatherface นะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมีแฮนนะครับเพราะว่าตอนนี้แฮนเข้ามาในเกมแล้วเนาะผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงก่อนคลิปรีวิวตัวแฮนหรือว่าจะลงหลังนะครับตอนนี้คือวิ่งหาคนทั่ว map แล้วก็ยังไม่เจอใครเลยสักคน ทำไมเขาเล่นกันเงียบจังอ่ะ
This is pointless, you know.
เฮ้ย
Quit stalling.
มาเรียเหรอ ขึ้นไปข้างบนแล้ว ปิดประตูทำไมครับ โอ้โดดอะ ตรงนี้ถ้า Leatherface เขาไม่มาพังนี่คือแบบจุกได้นานๆเลยนะไอ้ตรงนั้นโอเคแบตเตอรี่ คอนนี่เหรอ
You know, bleeding like that ain't gonna help your cause.
คอนนี่เหรอจ๊ะตกไปจ้ะ อุ้ยมีคนปากคุณปู่ มานี่น้องคอนนี่ ลำมาแต่ไกลเลยบอกแค่นี้แหละ พี่อะลำมาแต่ไกลอุ้ยตีไม่โดน อะไรอะ เฮ้ย Johnny กว่าจะได้ฆ่า Johnny มันยังตียากเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่แก้จุดนี้สักทีนะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรืออะไรนะครับ ตียากเหมือนเดิมเลยอะ ตอนนี้นะครับก็จะเหลือมาเรียแล้วก็แดนนี่นะ ผมว่าเขาน่าจะเข้านี่ไงว่าละ จะตันเหรอ โอ้ยมุดอีกแล้วไอ้นี่มันจุกเก่งนะ เล่นอย่างเงี้ยทั้งวันปะไอ้ตรงเนี้ย ไปไหนแล้วอะ ออกไปแล้วเหรอ
You wanna know how your friend died? I can show you.
ดมรอยเท้าหน่อยครับ basement เปิด มาเรียน่าจะโดดครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนเขามาเปิด basement ให้ มีคนจะขึ้นมา ขึ้นมาเลยจ้า น้องดันเด้ ตีไม่โดนเลยอะ ตียากเกินอะ ขนาดอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้ก็ยังตีไม่โดนเลย จะไปไหน มุดไปไหนจ๊ะ น่าจะมุดไปอีกฝั่งปะ เดี๋ยวนะ หายเร็วเกิน อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไงท่าสกิลใหม่ ได้เห็นสักที เท่อะเท่จัดโหรอดหนึ่งไอมาเรีย
That's what I get for taking it easy.
เกมที่2กับบ่าว Johnny ครับ และด่าน Family House ตอนกลางคืนนะ เปิดเกมมาเซอร์ก็เสียงดังแบบรีบจัดไม่รู้จะรีบไปไหนใจเย็นพี่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยน้องสำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมีแฮนแล้วก็น้องซิซี่นะครับหวังว่าเกมนี้เซอร์มันจะไม่รอดอีกนะ เมื่อกี้มาเรียมันรอดไปได้นะและ Johnny เนี่ยก็ไม่รู้เป็นไรตียากเหลือเกินอุ๊ย พูดก็เจอมันอีกแล้ว เปิดมาก็เจอพี่นะน้อง
Back house hippies again.
บอกแล้วว่าเปิดมาก็เจอพี่นะ เก็บไปได้อย่างรวดเร็วสำหรับน้องมาเรีย ตัวแรก ท่า execute นี่คือโหดจัดอะ มีคนโดนตีอยู่เมื่อกี้ น่าจะเป็นรีแลน บอกเลยว่าเราไล่ มุดหนีไปได้ แล้วผมดักไง แล้วผมดักไง แล้วผมดัก อุ้ยตีไม่โดน อีกนิดเดียว อีกครั้งหนึ่งน่าจะตายแล้วครับ อุ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเรารอเลยตรงเนี้ย อ้าวมันขึ้นไปแล้วเหรอ มันยังไม่ขึ้นมานะ น้องซอนนี่ ไม่ใช่น้องซอนนี่ น้องซิซี่ พูดชื่อผิดอีก เพราะเมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งอะ อ้าวมีคนเปิดออกมาแล้ว
Time to play.
แย่แล้วอย่างงี้ 2ตัวด้วยนะ
Oh, this is gonna be easy.
Generator อยู่หลังบ้านครับ แต่มีคนออกมาแล้ว 2คน
You ever watch someone die?
อันนาเหรอ เมื่อกี้น้องสาวแกตายแล้วตานี้ตาแกแล้วน้องอันนา ผมว่าผมเห็น2ตัวนะ
Know how your friend died? I can show you.
มันน่าจะเปิดมา2ตัวนะ เฮ้ย มีคนเปิดหน้าบ้านอีกรีแลนด์เหรอ ลำไปเลย รีแลนด์ แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ไม่ตายได้ไงวะ ถึกจัดเลย อาจจะโดดลงไปตายครับ ก็จะเหลือแค่น้องอันนาแล้วก็ น้องคอนนี่แล้ว 2ตัว แต่เมื่อกี้อันนาโดดไปข้างล่างครับ แล้วผมก็คิดว่าคอนนี่ก็น่าจะอยู่ข้างล่าง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อันนา อ้าวไม่ใช่ ซิซี่เหรอ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นน้องคอนนี่เลยนะ ไม่แน่ว่าคอนนี่อาจจะออกไปแล้วหรือเปล่า นี่ไง เจอละ อ้าวละมุดมาพอดี แกไม่รอดแน่คอนนี่ มีซิซี่ ขอหน่อยก็ไม่ได้ อันนามันไปละ พี่มาแล้วนะน้องอันนา น่าจะโดดหน้าต่างดูแล้วครับ จะมาปากหรอ โดนไปหนึ่งที อ้าวตาย อ้าวไม่ใช่อันนี้มาเรีย เหมือนกันอีกพี่น้อง เอ้า วิ่งสวนกันไปหมด มันออกไปข้างนอกแล้ว น่าจะโดดป่ะ ไม่โดดหรอก ตรงนี้วิ่งยาว จัดการมันเลยเพื่อน น่าจะมาโดดครับ
Come on back now. Got something I want to show you.
โดดทันซะด้วย อยู่นั่นแหละจ๊ะ หมุดไปฝั่งเหรอ โห มานี่ละ เร็วจัด ซิซี่เอาหน่อย โอเคเหมือนจะโดดมาฝั่งนี้ครับ ถามจริงจะรอด ได้ไง โอเค ขอค่าดีๆก็ไม่ได้ เกมที่ 3 ครับ กับด่าน Family House นะครับ และเป็นด่าน Family House ตอนกลางคืนนะครับ อีกแล้วนะ ออกบ่อยจริงๆ แต่ก็ดีนะ เพราะว่าด่านนี้นะครับ ซื้อมันแบบรอดยากเหมือนกันนะ สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีคุกนะครับ แล้วก็ซิซี่นะ เกมนี้ไม่มี Leatherface นะครับ วิ่งมาทำไม จู่ๆก็มีคนวิ่งมาให้คิว แล้วเป็นตัวเปิดประตูเร็วซะด้วยไง เมื่อกี้ผมเห็นคนมัน อยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะ ใครอะ อ้าวรีแลน โอ้โห
Just stand there looking pretty.
Don't be scared now. You have a higher purpose.
โดนตัน ได้เลยรีแลน ท่าเยอะเหรอท่าเยอะเดี๋ยวเจอกัน ถ้าเยอะเดี๋ยวเจอกันไง เป็นไซตามะปะเนี่ยตีทีเดียวตายทุกตัวเลย ตอนนี้ก็จะเหลือมาเรียแล้วก็อันนานะครับสองพี่น้องนะ เหมือนจะมีการ
This is gonna be
ตีกันอยู่ตรงนี้ ไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวอานา วิ่งมาทำไม ถ้าไม่เหนื่อยนะเมื่อกี้น่ะ อ้าวตรงนี้ไม่มีคนล็อกหรอ ล็อกไปก่อน อันนาโดดหน้าต่างครับ เราตามเลย โดดไปไหน โดดไปก็ไม่รอดหรอก บอกแล้วว่าโดดไปก็ไม่รอดหรอก เฮ้ยเกมนี้เป็นไซตามะจริง ทุกคนเหลือวันฮิตตลอดเลยอะ สวย3ตัวครับเกมนี้เราเก็บอะเหลือมาเรียตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย ขอ4ตัวได้ปะเอ้าจู่ๆมาเรียก็ตายอะไรวะเนี่ยขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบนะในวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I saw something sitting on your bed.